นี่เอาสักหน่อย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  <laughs> จุยจุย โอ้ยอย่างฮาทุกคนเนี่ยเอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็มายืนอยู่หน้าผับนั่นเองทุกคนนะฮะ map Salon Festival นั่นเองครับผมนะฮะ เรามาดูกันนะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างครับผมนะหลังจากที่ผมไป เข้าไปดูใน TikTok ครับผมกำลังเป็นไวรัลเลยนะครับผม <laughs> ก็มีคนเข้ามาเล่นเยอะมากนะทุกคนครับผมนะฮะ map นี้นะครับผมนะเรามาดูกันว่า มีอะไรที่ <laughs> น่าสนใจบ้างครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านในครับแต่จริงมันมีเสียงเพลงนะฮะแต่ว่าผมไม่เปิดนะครับผมอาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะคลิปอาจจะดูไม่ได้นั่นเองครับผมนะดูเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในแล้วกันนะฮะใส่ขี้ ไม่เคยเห็นนะครับผมนะแต่ก็จะมีทีมแบบว่าโอ้โห มีเต้นเป็นทีมเป็นจังหวะด้วยทุกคนนะครับผมนะฮะ เขาทำกันยังไงวะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้โหดูแต่ละคนนะครับ แต่งตัวนะฮะมีแต่จับจ้าบเลยทุกคนนะฮะ <laughs> โอ้โหดู พร้อมเพรียงพร้อมเพรียงนะฮะ เขาน่าจะเป็น ทีมไหนวะที่แบบเข้ามาเล่นเป็นทีมนะทุกคนนะครับผม ไม่ถ้าเต้นนี้มันเหมือนกันมากนะครับผมนะไอ้ผมก็จัดไปหน่อย <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนะฮะ <laughs> เนี่ยไม่ได้เปิดดนตรีนะฮะเปิดนี่ฮาเลยทุกคนเนี่ย ก็จะมีท่าต่างๆนะครับนี่เราก็ กับเขาสักหน่อยกับเขาสักหน่อย <laughs> คนยืนดูก็มีนะคนเนี่ยโอ้ไลฟ์สดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> พี่แว่น ถ่ายคลิปหรือเปล่าพี่แว่นมายืนถ่ายคลิปหรือเปล่าเนี่ยวะฮะ เฮ้ยดูสาวๆฮะเต้นครับ เด็กน้อยก็มีฮะเด็กน้อย <laughs> ไอผมก็เฉยของผมอ่ะ เเป็นไงเป็นไงโชว์สเต็ปเหมือนกันนะฮะ แต่ละคนแต่งตัววัยรุ่นนะครับ โอ้โหมีเด็กช่างก็มีฮะเด็กช่างหมวกกันน็อกนะครับผมฮะ <laughs> เดี๋ยวผมพาทัวร์เลยกันนะครับคนเต้นก็เต้นไปนะฮะ ด้านบนมีอะไรฮะ ก็จะมียืนเต้นนะครับแล้วแต่ครับใครอยากยืนเต้นใครนะ เอ้ย ขึ้นไม่ได้เหรอ เอ้ยมันขวางทางนี่วะเฮ้ยจะขึ้นไปเนี่ย เอ้ยไม่ขึ้นไม่ได้วะ เด็กห้ามขึ้นเหรอวะหรือว่า VIP วะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไปไม่ได้จริงนะทุกคน ต้องกดตัวอะไรเปล่าวะ ต้อง VIP เหรอวะขึ้นไม่ได้ทุกคน ขึ้นไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไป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  เอา เขาน่าจะบล็อกอะไรสักอย่างครับด้านบนนะเป็น VIP ครับผมนะขึ้นไม่ได้ครับผม นี่โอ้โหมีโต๊ะก็ขึ้นเต้นบนโต๊ะก็ได้นี่เฮ้ยเราจะ สุดขนาดนั้นเลยวะ <laughs> ไม่สนใจใครด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าเต้นเด็ดหน่อยมีไหม เอ้ยเน่เป็นไงเฮ้ย ที่มันกวนกว่านี้ไหมท่ากวนๆอ่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เบาๆครับท่านี้ นี่โยกโยกโยก ท่าไหนอะโพไซดอนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มี ท่าไม่ให้กวนเท่าไหร่ ท่าไหนที่มันกวนๆอ่ะ อันไหนวะ เอ้ยเอ้ยนี่กวนไหมไม่เท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย เปลี่ยนท่ากันแล้วอ่ะ เขาเต้นกันพร้อมเพรียงจังเลยนะฮะเขาไปกดอะไรตรงไหนวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเขาเลย <laughs> มาแบบมั่วเลยทุกคนเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ <laughs> โอ้โหอย่างจ้าบทุกคนดู เอ้ จ้าบจ้าบนะฮะ ไม่สนใจใครเลย <laughs> นี่นี่อันนี้ท่าแอโรบิกหรือเปล่าอ่ะ โยกโยกไว้โยกไว้ นี่ถ้าหนงช้าๆเปล่าเนี่ย <laughs> หนงมาแววนะครับผม เต้นกันครับก็เต้นกันเนี่ยมีกดนั่งด้วยนะฮะ อันนี้ก็นั่งดูไปครับ <laughs> ฝั่งนี้มีอะไรครับโอ้โหมีกับแก้มนะฮะ จัดก็ได้เลยครับผม อันนี้เป็นครัวฮะ ว้าวว้าว เราเอามุมไหนวะลำโพงลำโพงมีไหมลำโพง <laughs> ลำโพงด้านขวาด้านขวาด้านซ้าย นี่นี่โอ้โห ถ้ากระโดดตบเลยนะทุกคนเนี่ย โอ้โห นี่เหมือนชาวบ้านเลยทุกคนเนี่ย วิจิกระดึบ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 นี่เป็นไง แล้วก็จับเหมือนกันนะเนี่ย จืบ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  จืบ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  นี่ <laughs> ท่านี้กวนนะทุกคนเนี่ย นี่เป็นไงเป็นไงหน้าเวทีด้วย ไอ้นี่ <laughs> เราเข้ามาเล่นกันได้ทุกคนครับผมนะถ้าเต้นกวนๆถ้าเต้นอะไรก็มีฮะ อันนี้ธรรมดาเบาๆฮะ นี่ หมุนหมุน อันนี้ก็พอได้นะ <laughs> จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ไม่ได้เปิดเพลงนะทุกคน แต่ในเกมมันมีเพลงนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เปิด นี่นี่นี่ <laughs> แดนมีสไตล์แดนมีสไตล์ นี่ <laughs> โอ้ยท่านี้ดีกว่า นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห แต่ตอน <laughs> นี่ไม่กวนข้างหน้าเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้โหตัวป่วนตัวป่วนนะตัวตึงนะตัวนี้ท่านี้สุดยอดเลย ชื่อท่าว่า EI Toro นะครับผมนะ ถ้าใครอยากได้ท่านี้ไปเต้นเนี่ย พิมพ์นี่นะฮะ EI Toro ครับผมนะนี่เป็นไง <laughs> โคตรจ้าบโคตรจ้าบเลยต้องตัดเอาไปลง TikTok นะดูโอ้โห นี่เอาซะหน่อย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  <laughs> จืดจืด โอ้ยอย่างฮาทุกคนเนี่ย ฮาจริงนะฮะ หน้าเวทีอย่างเดียวครับเราไม่ขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ย เฮ้ย โคตรจ้าบเลยทุกคนเนี่ยนี่นี่นี่ <laughs> คนเดียวด้วย <laughs> ไม่สนใจใครเลยทุกคนเนี่ยเฮ้ย เขาก็เต้นเป็นท่านะฮะแต่ว่าเราจัดเลยกันเอ้นี่ดืบดืบดืบ แหมอย่ากวนอย่ากวน เอ้ยเขาอยู่กันหมดแล้วโอ้ย โอเคครับผมนะฮะก็ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมนะ ลองเข้ามาเล่นดูก็ได้ครับผมนะฮะถ้าเต้นกวนนะครับสนุกสนานกันไปครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย